รีวิว Business Class นะคะ จอง American Airlines แต่ได้บินกาตาร์ค่ะ ก็นี่เลยค่ะ มาที่ Qatar Airways นะคะ Business Class ก็สามารถใช้ Fast Track เข้าไปได้ มาต่อกันที่ Lounge ค่ะ มาถึงก็ต้องใช้บริการ Lounge ของ Qatar Airways กันนิดนึงนะคะ ซึ่งใน Lounge นี่ก็กว้างขวางมาก แต่อย่างที่บอกค่ะ เราจอง American Airlines ก็จริงนะคะ แต่เขาบินร่วมกับ Qatar Airways ค่ะ ก็โชคดีมากนะคะ ก็ได้นั่ง Qatar Airways ด้วยนะคะ ในเที่ยวขาไปค่ะ นี่เลยนะคะค่ะในเล้าก็มี QR code ให้ดูเมนูอาหารค่ะ เราก็ทำการเลือกที่นั่ง แล้วก็เริ่มสั่งอาหารกันเลยค่ะนะคะ บางเมนูเนี่ยจะต้องแจ้งพี่ๆพนักงานเขานะคะ แต่บางเมนูเนี่ยก็ลุกขึ้นไปตักได้เลยค่ะ มีเมนูอาราบิกด้วยนะคะ เอามาลองชิมแต่ก็อาจจะทานไม่เป็นนะคะ ก็ไปเลือกสั่งค่ะ เมนู Surf and Turf ค่ะ นี่เลยกุ้งลายเสือกับเนื้อค่ะ เขาบอกว่านี่คือทีเด็ดเลยนะคะ ใครที่มาเล้าของกาตาร์ต้องกินค่ะ มีเซต ซูชิญี่ปุ่นก็มีนะคะ เราก็ลองชิมต่อกันด้วยของหวานค่ะ ก่อนที่จะไปเตรียมตัวขึ้นเครื่องกันนะคะ นี่เลยนะคะ ก็พอขึ้นเครื่องเสร็จทำไงล่ะคะ ก็สั่งนี่เลยค่ะแชมเปญมาถ่ายรูปกรุบกริบค่ะนะคะ ถ่ายรูปไปถ่ายรูปมาก็ต้องบอกว่านี่คือการขึ้น Business Class ครั้งแรก เราจะพลาดการถ่ายรูปไม่ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นสั่งอาหารมาทานกันต่อ พอเสร็จก่อนจะตื่นลงไปต่อเครื่องก็มีช็อกโกแลตให้ ช็อกโกแลตก็คืออร่อยมากค่ะ มาต่อเครื่องกันที่โดฮานะคะ มาเช็ค flight กันสักนิดนึง หลังจากนั้นค่ะ เราก็เดินลัดเลาะกันไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่ไม่ต้องผ่านตมใดๆค่ะ ไปต่อเครื่องได้เลยนะคะ แต่ก็จะเดินผ่านร้านนู่นนี่นั่น แต่ไม่มีเวลาเดินเท่าไหร่ค่ะ ขอมาแวะที่เล้าของกาตาร์เหมือนเดิมค่ะ อิ่มอยู่นะคะ แต่ก็ยังอุตส่าห์นะคะ จะสั่งเป็นแซนด์วิชเนื้อค่ะ อร่อยมากเหมือนกัน ถึงเวลาขึ้นเครื่องค่ะ รอบนี้มาที่ American Airlines กันบ้างนะคะ เป็นเครื่อง Business Class นะคะ ก็เปลี่ยนท้ายเครื่องค่ะ แต่จำรุ่นไม่ได้ค่ะ ก็โอเคค่ะ happy กว้างขวางข้างในนั่งสบายเหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็ basic นะคะ ตามเครื่อง Business Class นี่แหละค่ะนะคะ พอขึ้นมาปั๊บแน่นอนค่ะ ก็ต้องสั่งเครื่องดื่มมาตามสไตล์ค่ะ เครื่องดื่มเสร็จต่อด้วยอาหารค่ะ บอกเลยว่ากระเพาะไม่เคยว่างเลยค่ะ นี่เลยเมนูที่เราสั่งนะคะ ปิดท้ายด้วยไอศครีม ไอศครีมเสร็จก็นอน ตื่นมาก็เมนูอาหารเช้าต่อค่ะนะคะ ก็สั่งเป็นผลไม้สักหน่อยนะคะ หลับต่อ พอหลับต่อเสร็จเป็นไงล่ะคะ ก็มาถึงแล้วค่ะ สนามบินนะคะ มาถึงนิวยอร์กค่ะ เราจะได้เที่ยวสักที แต่ขอรีวิวขากลับเลยค่ะ ขากลับเนี่ย เช่นเคยค่ะ มาแวะที่เลาส์ของ Qatar Airways นะคะ พอแวะที่ลาวนี้เสร็จนั่งรอไปรอมาค่ะ ก็มาถึงช่วงเวลาของการขึ้นเครื่อง รอบนี้ค่ะกลับดีใจมากค่ะ เพราะเราได้นั่งเครื่องรุ่นที่ Business Class เขานะคะ มีความส่วนตัวมากๆ อุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างเราชอบหมดเลยค่ะนะคะ ก็เช่นเคยก็มีชุดนอนอะไรแจกให้เรานะคะ แต่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนละค่ะ เก็บกลับ นี่เลยที่ชอบเพราะว่ามันมีฉากกั้นตรงนี้แหละค่ะ ความรู้สึกคือมันส่วนตัวมากๆนะคะ ไม่มีใครมายุ่งกับเราได้ จะนอนจะนั่ง จะทำอะไรทำไปเลยค่ะ ขากลับเราบินไฟล์กลางวันค่ะ ก็ได้ดูวิวก้อนเมฆขาวๆนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่อาหารเหมือนเดิมค่ะ เรากินกันทั้งวี่ทั้งวันจริงๆนะคะ สั่งอาหารมาลองชิมเมนูนู้นนี้นั้น Qatar Airways เขาทำได้ดีนะคะสำหรับอาหารค่ะ และนี่ก็สั่งเมนูกุ้งลายเสืออีกแล้วค่ะ ต่อกันด้วยไอศครีมอร่อยหมดเลย หลังจากนั้นค่ะ หลับสิคะ หลับต่อเลยค่ะ หลับเสร็จตื่นมากินอีกแล้วค่ะ ก็เป็นเมนูหน้าตาดีหมดเลยค่ะ Qatar Airways เขาจัดเมนูแบบตกแต่งหน้าตาสวยค่ะ กินเสร็จก็หลับต่อค่ะ ซึ่งจริงๆหลังจากนี้นะคะ เราก็จะได้รับช็อกโกแลตก่อนลงจากเครื่องเสมอเลยค่ะสำหรับ Qatar Airways นะคะ หลังจากนี้เราจะไปต่อเครื่องที่โดฮาค่ะ แต่ flight ค่ะต่อเครื่องนี้เราไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ กับที่เรานั่งมาครั้งแรกค่ะ